เข้าสู่วันที่ สี่ ของการเดินทางในทริปนาโกย่าของเราแล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆนั่งรถบัสออกไปเที่ยวนอกเมืองกันบ้างดีกว่าครับ พาไปเที่ยวเมือง Takayama กัน เมือง Takayama เนี่ยเป็นเมืองที่ผมค่อนข้างจะชื่นชอบเลยนะครับ หากมีโอกาสได้มาเที่ยวโซนนาโกย่าเนี่ย ผมก็จะมักจัดตารางเนี่ยให้มาตกที่เมือง Takayama ด้วย เพราะว่าค่อนข้างจะชอบเป็นการส่วนตัวเลย เมืองนี้มันจะผสมผสานระหว่างการเป็นเมืองเก่า การเป็นเมืองปัจจุบันรวมจนถึงมีสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยที่เป็นแหล่งธรรมชาติเนี่ยเยอะเลยนะครับ ส่วนของกินจัดเต็มครับสตรีทฟู้ดเนื้อฮิดะ หรือจะพาเข้าคาเฟ่ที่ Old Town นะครับ ร้านนี้ขนมอร่อยมากๆเลย รวมจนถึงมื้อหนักๆจัดเต็ม Hida Beef ยากินิคุนะครับ ก็พาเพื่อนๆไปนะครับคลิปนี้ ตบท้ายคลิปเนี่ยผมจะแนะนำโรงแรมที่ค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับ ราคาประหยัดแต่ว่าได้ห้องกว้างมากๆเลยนะครับ ไปรับชมคลิปเต็มๆกันเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ สี่ ของการเดินทางในคลิปนาโกย่าของเรานะครับ วันนี้เราเก็บกระเป๋าเรียบร้อยเช็คเอาท์เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปที่สถานีรถเมนเทสึนะครับ เป็นรถเดินทางข้ามเมืองไป Takayama กัน เราจองตั๋วไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ ไปครับไป
สำหรับการเช็คเอาท์ของโรงแรมโซเทสึนาโกย่าเนี่ยก็เช็คเอาท์ง่ายๆนะครับ เดินไปที่ตู้ kiosk บริเวณหน้าเคาน์เตอร์ได้เลยนะ ก็กดเช็คเอาท์แล้วก็เอาบัตรเสียบเข้าไปนะครับ ถือได้ว่าสะดวกสบายเลยนะครับ ถ้าพักโรงแรมนี้ไปครับ เริ่มเดินทางกัน
ตอนนี้เราเดินออกจากโรงแรมมานะเพื่อนๆ ตรงนั้นเป็นโรงแรมเราเนาะ แล้วก็ตรงนี้ที่เป็นเมนเทสึ Bus Center นะครับ เราเดินไปขึ้นรถบัสป้ายนี้แหละ ทีนี้พอเพื่อนๆเดินข้ามมาฝั่งตัวตึกเมนเทสึนะครับ ลิฟท์ที่จะขึ้นไปตัว bus terminal เนี่ยเพื่อนๆสังเกตตัวหุ่นที่เป็นตัวสูงๆนะ ผมชี้ให้ดู ตรงนี้ มันจะมีหุ่นตัวที่เป็นหุ่นตัวสูงๆอยู่นะครับ แล้วก็ลิฟต์เนี่ยหันมาดูตรงนี้ ช่องเนี้ยครับ มันคือเมนเทสึแกรนด์โฮเทลเราใช้ลิฟต์เดียวกับเมนเทสึแกรนด์โฮเทลขึ้นไปที่ชั้นสามไปถึงตัว bus terminal ได้เลยนะครับ ไปครับ ด้านนี้จะเป็นลิฟต์ของเมนเทสึแกรนด์โฮเทลส่วนลิฟต์ที่จะไป bus ได้เนี่ยคือลิฟต์นี้ ไปไปชั้นสามกัน
พอออกจากลิฟต์มาเพื่อนๆลองสังเกตบริเวณที่เป็นทางเดินลงมาที่ Bus Ticket Office นะครับ มันจะเป็นจุดเดียวกับที่เมื่อคืนเรามาซื้อตั๋วนะเพื่อนๆ ด้านข้างเนี่ยมันก็จะเป็นที่รอรถแล้วแหละ เพื่อนๆก็ลองดูนะว่าท่ารถหรือป้ายรถของเพื่อนๆที่จะไปเมืองต่างๆเนี่ยอยู่ที่ท่าไหน สำหรับรถไปที่ Takayama อย่างเราเนี่ยมันอยู่ที่ป้ายรถเบอร์เจ็ดนะครับ ซึ่งป้ายรถเบอร์เจ็ดเนี่ยมันจะไม่ใช่ Takayama อย่างเดียวนะ เพื่อนๆก็ลองดูรอบรถดีๆว่ารอบรถของตัวเองเนี่ยเป็นรอบกี่โมงรอบที่เราไปวันนี้เป็นรอบ สิบโมงครึ่งนะครับ พอถึงเวลาเนี่ยที่นี่เขาก็จะค่อนข้างตรงเวลาเลยนะครับ รถที่มาจอดเนี่ยก็จะเป็นรถโนฮิบัสแบบนี้แหละ ระหว่างนั่งรอรถก็เอาตั๋วให้เพื่อนๆดูนะครับ อย่างในตั๋วเนี่ยก็จะระบุชัดเจนนะ เดินทางวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สิบโมงครึ่ง ราคา สองพันเจ็ดร้อย เยน และมันก็จะมีระบุที่นั่งด้วยนะครับ ยังไงไปดูบนรถกันครับ
ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนรถบัสแล้วนะครับ จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าการนั่งรถจากนาโงย่าไปที่เมือง Takayama ครับ มันไปได้ สอง วิธีหลักๆนะครับ วิธีที่ หนึ่ง ก็คือรถบัสเหมือนกันอย่างเรา วิธีที่สองเนี่ยก็จะเป็นวิธีคลาสสิกก็คือการนั่งรถไฟไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมี เจ อาร์ Pass มี Pass โทคุริคุหรือมี Pass อื่นๆเนี่ยที่สามารถใช้ในโซนนี้ได้ เพื่อนๆเลือกนั่งรถไฟไปดีกว่า เพราะว่าจะได้ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มมาเป็นค่ารถบัสนะครับ ใช้ pass นั่งรถไฟฟรีไปเลย ข้อดีของการนั่งรถบัสก็คือ หนึ่ง คือเราสามารถนั่งสบ สบายๆได้เลยนะครับ ข้อ สอง ก็คือเราไม่ต้องลากกระเป๋าฝ่าไปในสถานี เจ อาร์ ที่คนค่อนข้างเยอะเลย ถ้าเพื่อนๆเห็นในคลิปอยู่แล้วสถานี เจ อาร์ นาโกย่าเนี่ยคนเยอะมากๆเลยนะครับ ด้วยความที่ทริปนี้เราไม่ได้ใช้พาส เจ อาร์ เลย เราก็เลือกนั่งเป็นรถบัส ซึ่งข้อดีของรถบัสก็ไม่ต้องลากกระเป๋าเนาะ เอากระเป๋าวางไว้ที่ใต้รถได้เลย แล้วก็นั่งยาวๆหลับไปจนถึงตัวสถานี Takayama เลย เดี๋ยวลองชมวิวว่าการนั่งรถบัสข้ามเมืองระหว่างทางไป Takayama เนี่ยเป็นไงบ้าง ไปครับ
เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูบรรยากาศบนรถบัสบ้างดีกว่านะครับว่านั่งสบาย โอ อา ขนาดไหนนะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดชาร์จไฟ ยู เอส บี หรือว่าเป็นเต้าเสียบจริงๆอันเนี้ยก็มีรองรับนะครับ พอถึงเวลาเนี่ยก็ได้เวลารถบัสออกนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูจอมอนิเตอร์ตรงพี่คนขับนะ มันจะมีบอกนะครับว่า next station bus stop ถัดไปเนี่ยมันเป็นที่ไหนนะครับ รถบัสเนี่ยก็จะพาเราขึ้นทางด่วนข้ามเมืองนะ แต่ขอบอกเลยนะครับว่าวิวไม่แพ้รถไฟเลยนะเพื่อนๆ วิวจากนาโกย่าไป Takayama ที่นั่งรถบัสเนี่ยสวยงามนะ ก็นั่งดูเมืองต่างจังหวัดของญี่ปุ่นเขาก็เพลินๆดีนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยรถไฟฮิดะไววิวที่นั่งจากนาโกย่าไป Takayama เนี่ยเขาขึ้นชื่อแล้วก็มีชื่อเสียงเรื่องวิวนะครับ จริงๆรถบัสเนี่ยก็วิวไม่แพ้กันเลยนะ แล้วก็ขับมาได้สักแป๊บหนึ่งประมาณชั่วโมงกว่าๆเนี่ยเขาก็จะแวะจุดพักรถให้เรารอบหนึ่งนะ แล้วก็จะแขวนป้ายบอกเวลาไว้แบบนี้ว่ารถจะออกในอีกกี่นาที เราก็นั่งกันมาเพลินๆนะครับ มันก็จะมาถึงเมือง Takayama แล้วแหละ ป้ายรถบัสที่ Takayama เนี่ยก็คือป้ายรถโนฮิบัสนะครับ อยู่ติดกับสถานี เจ อาร์ เลยนะ ไปดูบรรยากาศกันครับ
โอเค เพื่อนๆเราถึง Takayama แล้วนะครับ เราเอากระเป๋าเข้าไปฝากที่โรงแรมละยังเช็คอินไม่ได้ เช็คอินได้บ่ายสามโมงตรง ตอนนี้เรามาถึงบ่ายโมงนะครับ โรงแรมนี้ชื่อ Resident Hotel Takayama Station นะ แนะนำเลยนะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบแบบใกล้อะนะครับคำว่าใกล้คือใกล้ เจ อาร์ กับใกล้โนฮิบัสนะ ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงแรม โรงแรมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ ขวามือตรงนี้จะเป็นช็อปร้านขายแอลกอฮอล์นะครับ ทีนี้ที่ผมบอกว่ามันใกล้เนี่ยมันใกล้ยังไงถูกไหมอันนี้คือสถานีรถบัสโนฮิบัสนะ แล้วก็ถัดจากรถบัสโนฮิบัสไปอ่ะจะเป็น เจ อาร์ ใกล้ไหมล่ะ เขาเรียกว่าห่างกับสถานีน่าจะประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ ไปเดี๋ยวหาข้าวกลางวันกินกันครับ จุดหมายแรกของการมาถึง Takayama นะครับ เดี๋ยวขอไปเดิน Takayama Old Town ก่อนว่า Takayama Old Town เป็นยังไงบ้าง แล้วก็เล็งคาเฟ่ไว้นะครับ ตามแผนผมผมเล็งคาเฟ่ไว้คาเฟ่หนึ่ง แต่ไม่รู้จะได้ไปตามแผนหรือเปล่า ยังไงติดตามชมกัน เดิน Takayama กันครับ อีกนิดนึงจะบอกเพื่อนๆว่า Takayama อากาศเย็นกว่านาโกย่าเยอะเลยนะ ผมถึงขนาดจะต้องหยิบดาวมาใส่เลยครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆวางแผนหรือตามรอยมาเหมือนผมเนี่ย มาเที่ยวเมือง Takayama ยังไงติดเสื้อกันหนาวหรือดาวมาด้วยนะครับ
สำหรับ footage ชุดเนี้ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินเที่ยว Takayama กันครับว่าบรรยากาศเมือง Takayama เนี่ยเป็นยังไง พาเดินช้อปปิ้ง พาเดินเที่ยว พาเดินกินให้อิ่มหนำสำราญไปกับผมเลยนะครับ เมือง Takayama เนี่ยก็จะเป็นเมืองที่อธิบายไปตอนต้นว่าเขาผสมผสานของธรรมชาติกับเมืองเก่าเนี่ยไว้ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ระหว่างทางเดินก็จะมีลำธารแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับให้เราได้แวะถ่ายรูปให้เราได้แวะชมบรรยากาศ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเข้าไปดูโซนเมืองเก่า Old Town กันก่อนดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ จุดแรกที่เราแวะเนี่ยมันจะเป็นคาเฟ่อยู่ในร้านลับๆเลยนะ อาจจะเข้ายากหน่อยมันชื่อ เอ โอ Cafe นะครับ เพื่อนๆก็ลองเข้ามาดูยังไงผมจะปักพิกัดไว้ให้ในช่อง description นะครับ คาเฟ่เนี้ยจะเป็นคาเฟ่ที่แต่งแบบแนวอบอุ่นอบอุ่น สไตล์แบบเหมือนเสื่อญี่ปุ่น แต่ว่ายังนั่งบนโต๊ะนะนั่งสบายๆหน่อย แล้วก็คาเฟ่เนี้ยสวนญี่ปุ่นสวยมากๆเลยนะครับ อยู่ด้านในคาเฟ่เนี่ยจะสามารถมองออกมาด้านนอกเนี่ยเห็นบรรยากาศสวนญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างจะโอเคมากๆเลยนะ นั่งเพลินๆเลย แล้วถ้าใครมาเหมือนผมเพื่อนๆอย่าลืมเลือกเป็น English menu นะครับ บอกเจ้าหน้าที่เขาเลยว่าเราขอ English menu หน่อย เราจะได้เลือกแบบง่ายๆนะ เมนูของที่ร้านนี้มีหลากหลายนะครับ เครื่องดื่มร้อน เครื่องดื่มเย็น รวมจนถึงขนมด้วยนะครับ ร้านนี้ขนมอร่อยนะเพื่อนๆ ผมกับจ๋าเนี่ยเลือกสั่งมาสองอย่าง อย่างแรกก็เป็นกาแฟร้อนนะครับ ส่วนอย่างที่สองเนี่ยเป็นขนมเป็นไอศครีม แล้วก็มีขนมแปะๆมาข้างบนนะ ขอบอกว่าขนมยี่ห้อนี้หรือขนมชนิดนี้ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรแต่อร่อยมากๆเลยนะ ทานขนมเสร็จก็ไม่รีรอนะครับ ออกมาเดิน Old Town กันต่อ เราเดินมาเรื่อยๆเนี่ยเราทำการบ้านมาว่ามันจะมีซูชิเนื้อฮิดะอยู่ร้านหนึ่ง แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นร้านนี้หรือเปล่านะครับ แต่เห็นคนต่อคิวแล้วก็เออไปต่อคิวกับเขาด้วยดีกว่า ร้านนี้ก็จะขายเป็นซูชิที่เป็นเซตคำๆนะครับ วางมาบนแผ่นแป้งเซมเบ้นะ เมนูก็จะมีให้เลือกไม่ยากแล้วก็สั่งเขาได้เลยว่าเอา A เอา B เอา C เอาเซตไหนก็บอกเขาได้เลย เราออเดอร์กันมาสองคำนะครับ ซูชิเนื้อที่นี่ก็ถือได้ว่าโอเคมากๆแล้วนะ จำอารมณ์ได้เลยว่าตอนที่ยืนทานอยู่ตรงนั้นนะว้าวมากๆเลยนะครับสำหรับซูชิเนื้อฮิดะร้านนี้
A few moments later.
เรียกได้ว่าเดินง่ายๆเลยนะครับสำหรับ Takayama Old Town มันจะเป็นซอยตรงๆไปแบบนี้แล้วก็มีสองข้างทางเนี่ยเป็นร้านต่างๆ เข้าร้านที่หนึ่งออกร้านที่สอง เข้าร้านนั้นออกซอยนี้โผล่ร้านนั้น เรียกได้ว่าเพลินกันเลยนะครับ แล้วก็ที่บอกไปตั้งแต่แรกนะว่า Hida Beef ประจำเมือง Takayama เนี่ยหรือจริงๆมันเป็นเนื้อประจำโซนภูมิภาคนี้เลยเนี่ยค่อนข้างจะโด่งดังนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีคุณภาพดีด้วย เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างที่เขาขายกันอยู่เนี่ยมันก็จะมี display รูปร่างหรือแปรรูปมาจากเนื้อแหละ มันก็เป็นที่ตื่นตาตื่นใจนะครับรวมไปถึงผมค้นข้อมูลมานะว่าอย่างกิฟุภูมิภาคกิฟุโซนเนี้ยครับที่มันเป็นเว็บของญี่ปุ่นเองอ่ะเขาก็ยังจัดอันดับเลยนะว่าสถานที่แนะนำหรืออาหารแนะนำเนี่ยมันก็คือ Hida Beef นะครับเพราะฉะนั้น Hida Beef เนี่ยดังจริงๆ และพอเดินไปจนสุด Takayama Old Town มันก็จะเจอกับโซนสะพานแดงนะครับเพื่อนๆโซนนี้ถ่ายรูปสวยอยู่นะเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมเอารูปถ่ายที่ถ่ายมาอวดให้ดู ก็แนะนำเพื่อนๆนะถ้ามาเดิน Takayama Old Town เนี่ยเดินโซนเนี้ยก็ไปให้สุดซอยเลยนะครับไปให้ถึงสะพานแดงเลยถ่ายรูปสวยดีนะและถัดจากสะพานแดงไปเนี่ยเป็น Takayama จินยะนะครับไปเที่ยวกันครับเพื่อนๆ
เราเดินเล่น Old Town จนมาถึงสะพานแดงนะครับ ใกล้ๆกับสะพานแดงจะมี Takayama จินจะ เดี๋ยวลองไปดูข้างในกันครับ เราซื้อบัตรเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาผู้ใหญ่คนละ สี่ร้อยสี่สิบ เยน มีเป็นภาษาไทยด้วยนะ เขาบอกว่านี่เป็นโบราณสถานแห่งชาติเลย
สำหรับ Takayama จินยะเนี่ยผมแนะนำเพื่อนๆนะถ้ามาเที่ยวโซนเนี้ยก็แวะเข้ามาหน่อย ค่าเข้าก็ไม่ได้แพงนะครับ เขาบำรุงรักษาไว้ให้เหมือนของแบบเหมือนเป็นของเก่ามากๆเลยแต่ยังอยู่ในสภาพดีมากๆเลยนะครับ ระหว่างเดินชมอ่ะเขาจะให้เราถอดรองเท้าแล้วก็ใส่ถุงไป ซึ่งผมระหว่างเดินอ่ะผมก็กลัวว่าผมจะไปเหยียบหรือไปทำเสื่อเขาขาดเลยนะ เขาดูแลไว้ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับ ได้รับความรู้หลายๆอย่างเลยนะ อย่างกองตัวนี้ที่เป็นกองข้าวสารเป็นกองเหมือนแบบที่เอาไว้เก็บข้าวสารนะ มันก็คือภาษีสำหรับสมัยก่อนนะครับที่เขาจ่ายกัน รวมถึงชุดต่างๆที่เขาเก็บไว้รักษาเนี่ยบางอันมันสวยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆที่นี่
โอเคเพื่อนๆตอนนี้เราก็เรียบร้อยจากด้านในแล้วนะครับที่นี่เป็นเหมือนสำนักงานราชการของสมัยก่อนนะครับมันก็จะมีเหมือนเป็นห้องรับรองของเจ้าหน้าที่เป็นห้องรับรองของหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นโซนเหมือนแบบเก็บภาษีนะภาษีสมัยก่อนมันคือข้าวครับเขาก็ใช้ข้าวเนี่ยแทนภาษีก็ถือได้ว่าได้ความรู้ดีนะมาเดินแถว Takayama Old Town แล้วก็เดินมาที่สะพานแดงเนี่ยแวะมาเที่ยวที่เนี่ยก็ถือว่าได้รับความรู้ดีครับสนุกดีนะตอนแรกคิดว่าเออจ่ายค่าเข้ามันจะคุ้มหรือเปล่ารู้ในการเดินเดินยาวอยู่นะรวมๆสักครึ่งชั่วโมงได้เลยนะครับป่ะเดี๋ยวตอนนี้เราคงเดินกลับไปโซนแถวๆ Old Town เหมือนเดิมแล้วก็ไปหาเนื้อย่างฮิดะกินกันครับไป
เดี๋ยว footage ชุดนี้ผมเมาส์กับเพื่อนๆนิดนึงนะครับว่ามีคนบอกผมหลายๆคนแล้วนะว่าการใช้ Travel Card หรือใช้บัตร YouTrip เนี่ยสำหรับเมืองใหญ่ๆโอเคแต่ถ้าไปต่างเมืองเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้เงินสดผมก็เลยลองไปกดเงินสดดีกว่าแล้วก็เอามาแชร์เพื่อนๆนะว่าวิธีกดเงินสดด้วย YouTrip หรือ Travel Card เนี่ยทำยังไงไม่ต้องรีรอเพื่อนๆมาถึงเสียบบัตรเข้าไปเลยนะครับพอเสียบบัตรไปปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆกดถอนเงินนะมันก็จะขึ้นหน้าจอเงื่อนไขต่างๆมาเพื่อนๆก็กดตกลงไปได้เลยนะครับแล้วมันก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยกดจากบัญชีออมทรัพย์ใส่รหัสพินที่เราตั้งไว้จากเมืองไทยพอใส่รหัสพินเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นเลยว่าคุณจะถอนกี่บาทเราเลือกกี่บาทอย่างรอบนี้ผมเลือก สองหมื่น เยนผมกด สองหมื่น เยนแล้วก็กดยืนยันแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับการกดเงินที่ตู้เซเว่นแบงค์นะมีเป็นภาษาไทยด้วยเพราะฉะนั้น confirm ว่ากดได้แน่นอนครับ
มา confirm ครับเพื่อนๆว่ากดเงินที่เซเว่นแบงค์เนี่ยไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับเซเว่นแบงค์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันมีทั่วไปหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมลองเข้าไปที่สาขาของเซเว่นอีเลฟเว่นเขาป้ายด้านหน้าของเซเว่นมันจะมีสัญลักษณ์ เอ ที เอ็ม อยู่เลยนะ confirm ว่าไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับแล้วก็กดเนี่ยกดง่ายผมลองเลือกเป็นภาษาไทยก็เข้าใจง่ายดีนะครับลองใช้บัตร Travel Card รอบนี้ผมใช้บัตร YouTrip นะของกสิกรไทยก็กดเงินออกมาได้เลยมันไม่ได้มีเมนูอะไรซับซ้อนแค่กดถอนเงินแล้วก็ใส่จำนวนเงินเองแต่เพื่อนๆอย่าลืมตั้งรหัสพินมาก่อนนะครับตั้งรหัสพินมาจากเมืองไทยเลยว่ารหัสพินการกด เอ ที เอ็ม เป็นอะไรเดี๋ยวผมขึ้นสลิปให้ดูเนี่ยสลิปเป็นแบบเนี้ย ไม่เสียค่าธรรมเนียมจริงๆไปไปหาเนื้อย่างฮิดะกินละ
เข้าสู่ไฮไลท์ประจำวันของวันนี้เลยนะครับเพื่อนๆกดตังจากตู้ เอ ที เอ็ม มาเรียบร้อยแล้วพร้อมจะทานเรียบร้อยนะครับยังไงเดี๋ยวผมถ่ายรูปหน้าร้านไว้เป็นประมาณนี้นะชื่อร้านว่าฮิดะกิวมารุอากิทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพิกัดต่างๆเนี่ยผมแปะไว้ให้ในช่อง description นะครับ ร้านนี้จะเป็นร้านที่ขายแต่เนื้อฮิดะจริงๆเนื้อฮิดะเพียวๆเลยนะครับเดี๋ยวผมถ่ายเมนูให้เพื่อนๆดูนะเผื่อเพื่อนๆอยากจะมาทานเนี่ยก็ลอง pause วิดีโอ pause เมนูไว้นะครับร้านนี้จะมีทั้งแบบเป็นเซตหรือว่าเป็นเนื้อชิ้นส่วนนะครับเราก็เลือกแบบสั่งแบบเป็นเซตเลยนะเซตที่เราสั่งก็คือเซตซ้ายบนเนี่ยแหละครับ เจ็ดพัน พันแปดร้อยแปดสิบ เยน รวมจนถึงมันจะมีเป็นชิ้นส่วนต่างๆ ถ้าไม่ได้สั่งเป็นเซตด้วยนะ
เซตเนื้อมาเสิร์ฟแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ลายเนื้อนี่แบบ ลายหินอ่อนได้ใจมากๆเลยนะครับ เนื้อ เอ ห้า นะครับ แล้วก็เราสั่งข้าวมานะ เขาก็จะมีตัวถ้วยเล็กๆเนี่ยมาให้ บอกว่ามันจะเป็นเนื้อให้เอาโรยมากับข้าวร้อนๆนะครับ อย่างที่สองมาเสิร์ฟแล้วนะครับ ซูชิเนื้อวากิวคำใหญ่ๆเลยนะ เดี๋ยวเราลองเนื้อก่อน พอได้เคี้ยวอยู่นะครับว่าเนื้อนี่รสชาติดีเลยผิวสัมผัสดีแล้วก็นิ่มกัดขาดไม่เหนียวเลย texture ยังพอได้เคี้ยวนิดนึงขอลองเป็นซูชิบ้างนะ คำใหญ่กว่าที่ Old Town อีก ซูชิดีครับซูชิดีกว่าเนื้อคำเมื่อกี้กัดไปนี่แตกขาดละลายข้าวเขาจะปรุงมาติดเปรี้ยวๆนิดนึงละลายเลยละลายเลยส่วนถัดมานะครับ ส่วนนี้น่าจะติดมันมากกว่านะครับแทบจะไม่ต้องกัดเลยนะใช้ลิ้นดันปุ๊บขาดเลยกัดปุ๊บเคี้ยวไปนี่มันกระจายเต็มปากโคตรอร่อยดูต่อครับเนื้อลูกเต๋าบ้าง ลองเนื้อลูกเต๋ากัน เห็นลูกเต๋าหนาๆแบบนี้อย่าว่าแต่กัดเลยครับบี้บี้เล็กๆก็ไปหมดแล้วพูดคำว่าอือหือพูดคำว่าอร่อยนี่ได้แบบเปลืองมากๆเลยผมนี่แทบจะอือหือไปทุกคำเลยทั้งสามคำที่ลองมาผมว่าลูกเต๋าดีสุด
สำหรับค่าเสียหายในมื้อนี้นะครับเพื่อนๆ หนึ่งหมื่น กับอีก หนึ่งร้อยสิบ เยนนะครับ ถือได้ว่าอร่อยมากๆเลยนะ ร้านนี้จะเป็นร้านที่ผมกระซิบบอกเพื่อนๆเลยว่าเป็นร้านเนื้อฮิดะที่อร่อยที่สุดในทริปนาโกย่าที่เราไปครั้งนี้เลยนะครับเพื่อนๆ กลับมาพากย์เสียงที่เมืองไทยตอนนี้ผมก็ดูแล้วผมก็ยังอยากจะกลับไปกินอีกเลยนะครับ อ่ะไม่เป็นไรหลังจากกินเนื้อเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไป room tour กันครับ
ตอนนี้ผมเข้ามาในห้องพักเรียบร้อยแล้วนะครับที่โรงแรม Resident Takayama นะครับโรงแรมมีแนะนำเลยนะเดี๋ยวพาเดินดูห้องพักกันนะครับเพื่อนๆรู้สึกอะไรไหมเฮ้ยห้องกว้างมากๆเลยนะครับอันนี้เป็นประตูที่เข้ามาจากด้านหน้านะครับช่องว่างตรงนี้นี่เราสามารถเอากระเป๋าสองใบใหญ่ๆเนี่ยวางได้เลยนะครับหมุนมาทางนี้เพื่อนๆชั้นรองเท้าเลยนะครับหมุนกลับมา มันไม่ใช่โรงแรมแล้วอันนี้มันเป็นบ้านแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้มีประกอบอย่างเดียวนะครับไม่ได้มีไว้ตกแต่งอย่างเดียวนะใช้ได้จริงๆด้วยเขามีคู่มือในการใช้ให้เลยว่ากดอะไรเบอร์อะไรซักยังไงมีเป็นภาษาอังกฤษให้เรียบร้อยเลยนะครับเข้ามาด้านในเป็นครัวจริงจังเลยเพื่อนๆเอาแค่ตรงนี้ก่อนเวลาเราไปพักโรงแรมที่อื่นเนี้ยตู้เย็นมันจะไม่ขนาดนี้นะมีน้ำมันมีซอยซอสมีอะไรพร้อมให้เราทำกับข้าวและไมโครเวฟเป็นของห้องพักเราเลยนะไม่ต้องไปคอยเวฟกับส่วนกลางไมโครเวฟก็ใช้ได้โซนนี้เป็นโซนเนาะมี sink มีเตาด้วยแล้วเขาก็จะมีคู่มือการใช้เตามาให้เลยว่าเตาเนี่ยใช้ยังไงนะครับลองดูซิว่าถ้าจะกินข้าวจริงจังมีไหมโอ้โหอุปกรณ์จานชามช้อนส้อมกระทะหม้อ มีให้หมดนะครับ เดี๋ยวไปดูในห้องนอนกันบ้างดีกว่า นึกว่ามารีวิวห้องครัวนะ ไปครับเข้าห้องนอนกัน เราจองแบบเตียงคู่นะครับ เพื่อนๆดูเตียงใหญ่มาก บริเวณนี้มีเครื่องฟอกอากาศ มีทีวี แล้วก็ยังมีโต๊ะทำงานที่สามารถนั่งได้ถึงสองคนเลยนะครับเนี่ย ตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะ เรียกได้ว่าเป็นห้องเสื้อผ้าเลยดีกว่าครับแบบนี้ ไม่ใช่ตู้เสื้อผ้าหรอก และที่บอกไปว่าโรงแรมนี้มันใกล้สถานีมากๆนะครับ สถานีที่ใกล้คือสถานี เจ อาร์ กับสถานีโนฮิบัต Takayama เดี๋ยวเปิดให้ดู เพื่อนๆเห็นอาคารนี้ไหม เห็นรางรถไฟนี่ไหมครับ แล้วเห็นตึกนั้นไหม อันนี้คือสถานีรถโนฮิบัสที่เราลงเมื่อเช้านะครับ เราลงที่ตึกนี้แหละ แล้วโนฮิบัสกับ เจ อาร์ เนี่ยมันอยู่ติดกันเลยนะครับ อย่าเรียกว่าใกล้สถานีเลยครับเพื่อนๆ เรียกว่าอยู่ติดกับสถานีเลยค่ะ และยังไม่หมด เดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำกันครับเพื่อนๆ ห้องน้ำอยู่ตรงห้องครัวนะครับ หมุนให้ดูนะ มีอ่างล้างหน้าแยกอยู่ด้านหน้านะครับ เป็นโซนแต่งหน้า ห้องชักโครก ห้องสุขาแบบแยกนะครับอ่ะแล้วห้องอาบน้ำอยู่ไหนก็คืออยู่ตรงกันข้ามเนี่ยแหละครับ บริเวณอาบน้ำนะครับ ก็จะเป็นเรียกว่าอาบกับฝักบัวนะครับ แล้วก็อาบกับอ่างนะ แต่อ่างเนี่ยจะเป็นลักษณะนั่งแช่แบบงอขานะ จะไม่สามารถยืดขาได้ ผลิตภัณฑ์แชมพูเนี่ยเขาก็มีให้เรียบร้อยนะครับ แนะนำมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ใครที่มาพัก Takayama อยากจะหาโรงแรมที่อยู่ติดกับสถานี ติดแบบติดเลยนะ ไม่ได้อยู่ใกล้ ห้องพักกว้างขวาง มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะ ยังไงพิกัดหรือการจองโรงแรมเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อไว้ให้ แล้วก็ทิ้งพิกัดไปให้ เพื่อนๆก็ลองดูนะว่าใครจะพักเหมือนตามที่ผมมาพักนะครับ พามาดูห้องพักก็คงจะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวผมสรุป day ที่สี่นะ เป็น day ที่เราย้ายเมืองจากนาโกย่ามาที่ Takayama นะครับ ว่าวันนี้เราเจออะไรกันมาบ้างนะ ช่วงเช้าเนี่ยเราจบอาหารเช้าเหมือนเดิมเลยนะครับ เป็น Mister Donut breakfast set เซตของทางโรงแรมแหละ หลังจากนั้นนะผมก็ทำเรื่องเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนะครับ แล้วก็เดินข้ามฝั่งถนนไปไปที่เมนเทสึ bus terminal นะครับ เรานั่งรถบัสยาวมาเลยนะครับ รอบ สิบโมงครึ่งมาถึงที่นี่ก็ราวๆสักประมาณบ่ายโมงครึ่งได้นะครับ ใช้เวลาประมาณสัก สาม ชั่วโมง ระหว่างทางเนี่ยเขาก็จะมีแวะจุดพักรถบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ เพราะว่านั่งรถ สองถึงสาม ชั่วโมงแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว พอมาถึงที่ Takayama สิ่งแรกที่รู้สึกได้เลยก็คือเย็นวาบเข้ามาเลยนะครับ อากาศที่ Takayama เนี่ยเย็นกว่าที่นาโกย่าเยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆแวะมาเที่ยวที่ Takayama อย่าลืมพกพวกเสื้อกันหนาวหรืออะไรมาด้วยนะ กลับมาต่อว่าเรามาถึงที่โนฮิบัตที่ Takayama เนี่ยเราทำอะไรต่อ เราก็ไปฝากกระเป๋า แล้วก็ไปเดินที่ Old Town Takayama นะครับ ซึ่งซอยนั้นก็จะเป็นซอยที่มีทั้งคาเฟ่ร้านอาหาร ร้านขายของฝาก ร้านขายสาเก เราสองคนเนี่ยก็เรียกได้ว่าเดินเข้าซอยนี้แวะร้านนั้นเข้าร้านนี้ออกร้านนั้น เดินเล่นกันอยู่ในซอยจนยาวไปถึงสะพานแดง เราก็แวะถ่ายรูปสะพานแดงเก็บบรรยากาศแถวๆสะพานแดงมา แล้วก็เดินต่อเข้าที่ Takayama จินจะมันก็จะเป็นโบราณสถานของที่นี่นะครับ แต่ก็แนะนำให้ไปนะครับที่นี่ route ในการเดินมันเดินทั่วอาคารเลยอาคารมันจะมีอยู่ สองสาม หลัง ก็เดินชมประวัติศาสตร์ของ Takayama ประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นไป หลังจากนั้นแล้วก็เข้าสู่ช่วงไฮไลท์ของวันไฮไลท์ของผมเนี่ยไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนะมันคือมื้ออาหารนั่นแหละมาเมือง Takayama หรือมาเมืองฮิดะมันก็ต้องกิน Hida Beef ใช่ไหมมื้อกลางวันเนี่ยเราจัดแบบน้ำจิ้มไปแล้วก็คือตัวซูชิฮิดะใช่ไหมครับมื้อเย็นเนี่ยเราขอจัดหนักเป็นปิ้งย่างเลยนะครับปิ้งย่างเนื้อฮิดะนะครับร้านนี้เขาบอกว่าโคตรอร่อยเลยนะเพื่อนๆพอมานั่งกินไปอ่ะผมใช้คำว่าอือหือกินไปอือหืออร่อยมากอือชิ้นนั้นอร่อยชิ้นนี้อร่อยโหใช้คำว่าอือหือได้โคตรเปลืองเลยนะเราสั่งเซตแบบบนสุดเลยไหนๆก็มาละทั้งที เจ็ดพันแปดร้อย กว่าเยนนะครับเซตนี้เขาบอกว่ารับประทานได้ สามถึงสี่ คนนะแต่เราดูจากประสิทธิภาพในการทำลายล้างเนื้อของเราเนี่ยรับรองว่า สามถึงสี่ คนไม่อยู่แน่นอน สอง คนกำลังดีนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆลองดูนะมาทานร้านนี้ก็สั่งเซตนี้ไปเลยครับมากันสองคนทานหมดแน่นอนจบจากเนื้อก็กลับมาที่พักเนี่ยแหละครับยังไงเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับตามรอยผมก็ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วในช่อง description คำอธิบายของ YouTube นะครับมีแผนการเดินทางแบบนี้เป็นไฟล์ Excel ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดออกไปได้เลยแล้วก็เอาไปแก้ตามความถนัดของเพื่อนๆเองก่อนปิดคลิปกันไปเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปวันนี้ก็คงจะฝากไว้ประมาณนี้ราตรีสวัสดิ์เจอกันพรุ่งนี้ อี พี ที่ห้าวันที่ยังอยู่ Takayama อยู่นะครับฝันดีครับ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.